สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมทุกท่านไปผ่อนคลายความเครียดกับพระที่ผมได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น พระหลวงพ่อทวดพิมพ์ใบมะขามปีสี่แปดนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยทำคลิปมาแล้วสองครั้งนะครับ ก็จะเป็นเนื้อโลหะทองแดงนะครับ แล้วก็เนื้อกระไหลเงินนะครับสำหรับวันนี้ก็จะนำเนื้อกระไหลทองนำมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เพราะว่าเนื้อโลหะแต่ละเนื้อก็จะมีเสน่ห์นะครับไม่เหมือนกัน แต่ละคนแต่ละท่านก็มีความชื่นชอบในเนื้อโลหะที่ไม่เหมือนกันนะครับ ประกายที่เกิดขึ้น ความสว่างที่เกิดขึ้นก็ทำให้องค์พระนะครับ มีเสน่ห์ในการดูในการชมนะฮะ ก็จะขออนุญาตขยายภาพให้ท่านได้ชมนะฮะ ถ้าเกิดว่าภาพที่ขยายขึ้นมานะฮะ เบลอหรือว่าไม่ชัดสั่นก็ต้องขอประทานโทษท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ก็จะเป็นรายละเอียดขององค์พระด้านหน้านะครับ สังเกตว่าประกายที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ องค์พระนะครับมีความสว่างนะครับ รายละเอียดของเนื้อนะครับของพิมพ์ก็จะมีความแตกต่างกันนะ ขึ้นอยู่ที่ความสว่างประกายของเนื้อโลหะแต่ละเนื้อนะฮะ เป็นพิมพ์ดูกันดูแล้วก็สวยงามนะฮะ ด้านหน้าขององค์พระด้านข้างก็จะ มองเห็นรอยตัดนะครับ ของขอบด้านข้างนะประกายที่เกิดขึ้นนะฮะ ลักษณะของหูเหรียญนะฮะ เนื้อส่วนที่เกินประกายแวววาวนะครับ ความสวยงามนะฮะ นี่ก็คือ ลักษณะของพิมพ์ด้านหลังนะครับ พิมพ์ใบมะขามเนื้อ กระไหลทองนะความสวยงามนะฮะ ก็เป็นเสน่ห์ของเนื้อโลหะแต่ละเนื้อดูแล้วก็เพลินนะฮะ เป็นการนำพระที่เรา ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก็มาดูก็เป็นการดูนะฮะทำให้เรา สบายตาสบายใจนะดูแล้วก็เพลินนะฮะ ทำในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เรารักครับ เวลาที่ผ่านมาในการหยิบพระมาดูมาชมนะเร็วนะแป๊บแป๊บแป๊บเร็วมากแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็มีค่าครับก็คือความสบายใจนะ แต่ละคนแต่ละชั้นก็มีความเครียดไม่เหมือนกันนะ พระที่ ได้บูชาไว้นะครับ บางท่านอาจจะมีหรือไม่มีก็เป็นการมานั่งดูมานั่งชมไปด้วยกันนะดูแล้วก็สบายตาสบายใจครับ ถ้าคลิปที่ทำนะ นำพาทุกท่านนะมาดูมาชมแล้วก็ ทำให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านดูแล้วสบายตาสบายใจก็ ก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากครับ เพราะว่าความตั้งใจในการทำคลิปก็ เป็นการนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเป็นเป็นการคลายเครียดนะฮะ บางครั้งนั่งดูนั่ง ชมคนเดียวนะครับ กับที่นั่งดูนั่งชมได้หลายคนพร้อมกันก็ ไม่เหมือนกันนะฮะบรรยากาศที่เกิดขึ้นก็แตกต่างกันนะฮะ ถึงจะอยู่คนละที่นะครับคนละเวลานะครับ ก็ทำให้เรามีความสุขได้กับเวลาเล็กๆน้อยๆนะที่ผ่านมานะฮะ วันนี้ก็นำพาทุกท่านมาชมนะฮะ เนื้อโลหะ กระไหลทองนะครับเป็นพิมพ์ใบมะขามปีสี่แปดนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็จะได้นำพระนะครับอีกสองพิมพ์นะครับมาให้ทุกท่านได้ชมนะเนื้อนะครับก็จะเป็น เนื้อทองแดงนะครับที่เคยทำคลิปมาแล้วนะฮะ แล้วก็เนื้อกระไหลเงินนะที่เคยทำคลิปมาแล้วนะครับ ความสวยงามของแต่ละเนื้อนะแต่ละคนแต่ละท่านก็มีความชื่นชอบของ อาองค์พระนะครับเนื้อของโลหะที่ไม่เหมือนกันนะฮะ ก็จะขออนุญาตขยายภาพไปท่านได้ชมนะฮะ รายละเอียดขององค์พระประกายนะฮะ ที่เกิดขึ้นความสวยงามที่เกิดขึ้นความสว่างที่เกิดขึ้นก็ทำให้เสน่ห์ขององค์พระแต่ละเนื้อเนี่ยมีความแตกต่างกันนะฮะ นี่ก็คือลักษณะของ พิมพ์ด้านหน้านะ ก็จะมาดู พิมพ์ด้านหลังนะ นี่ก็คือลักษณะรายละเอียดขององค์พระด้านหลังนะความสวยงามประกายที่เกิดขึ้นนะฮะ วันนี้ก็นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะ มาคลายเครียดด้วยกันนะครับผม ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านผู้ฟังดูแล้วนะครับชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามนะครับ ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูแล้วนะครับมีคอมเมนต์นะครับมีคำติชมนะครับที่ ดูแล้วนะครับต้องการติชมให้ดีขึ้นก็ สามารถนะติชมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับก็จะนำ ทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมไปพัฒนาคลิปให้ดีขึ้นนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมครับสวัสดีครับ